ครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตและแฟนๆชาว Luna Classic ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของแนวรับแนวต้านของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องคริปโตมูลกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ ตอนนี้นะครับกราฟของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ได้มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ยินดีกับเพื่อนๆชาว Luna Classic ด้วยนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตราคาแนวรับแนวต้านของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับเพื่อนๆชาว Luna Classic นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับได้ติดตามช่องชิปโตโมนมาตั้งแต่ต้นนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับ ผมก็ได้มีการอัปเดตในส่วนของกราฟของเหรียญ Luna Classic ตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามกันมานะครับ ก็สำหรับอัปเดตกราฟวันนี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับกราฟของเหรียญ Luna Classic นะครับ ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์สาม บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับกราฟก็ได้มีการพุ่งขึ้นมานะครับ เกือบๆชนแนวต้านจุดที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แนวต้านจุดที่หนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ในส่วนของแนวต้านจุดที่สองนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตามลำดับนะครับแนวต้านจุดที่สามนะครับ ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปดสาม บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม จุดนะครับ ในส่วนของแนวต้านอดีตของเหรียญ Luna Classic นะครับ ตรงนี้ก็ขอให้ผ่านจุดแนวต้านเดิมไปได้นะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็สำหรับในส่วนของแนวรับนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม จุดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด บาทนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของแนวรับจุดที่สองนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ แนวรับจุดที่สามนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าแปด บาทนะครับ ก็เป็นเส้นนี้นะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับกราฟของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็ได้มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ เหนือเส้นเทรนพอสมควรนะครับ ก็ในจุดนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆระมัดระวังในการเทรดด้วยนะครับ เพราะถ้ามีการห่างเส้นเทรนมากๆนะครับ กราฟจะมีการวิ่งเข้าหาเทรนนะครับ ตรงนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆระมัดระวังในการเทรดเหรียญ Luna Classic ด้วยนะครับ ก็ในส่วนของอัปเดตวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเพียงการอัปเดตในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับ ก็ถ้ามีอัปเดตในส่วนของกราฟยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ขอขอให้ทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับ ก็ถ้ามีอัปเดตใหม่ๆเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะอัพลงชุมชนนะครับ ในการแจ้งข่าวสารให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ก็ในส่วนนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องคริปโตมูลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ